สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA San Andreas นะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาหาตำรวจเทมเมนีนะครับ โอเค เราไปรับภารกิจกันเลย ดูซิว่าวันนี้ตำรวจชั่วเทมเมนีจะให้เราไปทำอะไรนะครับ ครับ พอเราเข้ามาเราก็จะเจอกับตำรวจเทมเมนีแล้วก็พอลกี้นะครับที่กำลังก่อไฟย่างไส้หมูอยู่นะครับ พอเข้ามาถึงตำรวจเทมเมนีก็บอกว่าเฮ้ย CJ นายรู้ไหมว่าไส้หมูที่ไหนอร่อย <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็คือ CJ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ เทมีก็แซว CJ ว่าเฮ้ยนายไปเปลี่ยนทรงผมมาใหม่เหรอ หล่อขึ้นนะเนี่ย CJ ก็บอกไม่ต้องมาพูดมาก เข้าเรื่องมาเลยดีกว่า ตำรวจเทมนีก็บอกว่าตอนนี้ฉันกำลังจะขยายพื้นที่อาณาเขต ฉันอยากให้นายไปจัดการพวก DEA FBI CIA ให้หน่อยอ่ะ คืนนี้มันจะส่งมอบหลักฐานกันอ่ะ มีกระเป๋าฉันอ่ะอยากให้นายไปขโมยมา และนายก็ต้องทำให้ได้ด้วย เข้าใจไหม CJ ก็โดนต่อยไปหนึ่งทีนะครับ ทีมนี้ก็บอกว่าแล้วนายต้องจัดการมันให้เรียบ อย่าให้มันสาวมาถึงตัวฉันนะ นายต้องทำให้ได้ ถ้านายทำไม่ได้ พี่นายเจ็บตัวแน่ CJ ก็ต้องยอมทำนะครับ เพราะว่า CJ ก็เป็นห่วงพี่ชายครับภารกิจนี้ก็ง่ายๆนะครับ เราก็แค่ขับรถไปยังจุดที่เทมเมดีให้ไว้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับ อันนี้คือผมจะจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะฮะครับภารกิจนี้เราก็จัดการ FBI ก่อนนะครับ นี่ครับที่ขึ้นหัวแดงๆนี่ฮะครับแล้วก็จะมีพวก DEA ด้วยนะครับ ก็คือเราก็จัดการให้หมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพวก DEA แล้วก็ FBI ที่มาแลกสิ่งของมาแลกอะไรกันเงี้ยครับ มาแลกกระเป๋ากันนะฮะที่เราจะต้องขโมยกระเป๋าไปให้ตำรวจเทมเมนีนะครับ ก็คือเราจะต้องจัดการไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นน่ะถ้าเราไม่จัดการ FBI อ่ะมันจะขึ้นเครื่องบินหนีเราไปนะครับ แล้วเราจะต้องขับเครื่องบินไล่ล่านะครับ เอาเป็นว่าเราจัดการให้หมดเลยแล้วก็จะผ่านภารกิจเลยครับ ครับพอเราจัดการพวกตำรวจพวกทหารนั้นหมดแล้วเราก็นำของที่เราขโมยมาเนี่ยไปให้กับตำรวจเทมเมนีที่จุดที่มัน mark ไว้ให้เลยนะครับโอเค ตอนนี้ CJ ก็ถือกระเป๋ารอตำรวจเทมเมนีมานะครับ ตำรวจเทมเมนีมาละ พอพวกเทมเมนีออกมาก็คือจะเจอเฮนเดสนะครับ ก็คือตำรวจของแก๊งมันเนี่ยเอาปืนส่องเราอยู่นะครับ และเจ้าโพลัสกี้ก็มาเอาหลักฐานนะครับ ที่เรา แล้วก็เอาเก็บไปนะฮะ ส่วนตำรวจเทมินีก็เหมือนว่าจะหยิบ พลั่วนะครับ มาทำร้ายตำรวจอีกคนนึงนะครับ เหมือนว่า ตำรวจคนนี้จะเอาหลักฐานเนี้ยไปส่งให้หัวหน้าใหญ่นะครับ เพื่อเปิดโปงนะครับ แล้วคือตำรวจเทมินีก็เลยจัดการมานะครับ แล้วก็ให้ CJ ขุดหลุมฝังศพมันนะครับ แล้วตำรวจเทมินีก็เอา หลักฐานชิ้นนี้ไปต่อนะครับ แล้วก็ให้โพลัสกี้จัดการ CJ ด้วยนะครับ ครับโพลัสกี้ก็ให้ CJ ขุดหลุมฝังตำรวจอีกคนนึงแล้วก็จะฆ่า CJ แล้วก็ฝังศพไปด้วยกันเลยนะครับ แต่ถ้าว่าตำรวจเฮเนเดสก็ยังไม่ตายนะครับ แต่ว่า CJ ก็เห็นแล้วนะครับ CJ ก็แกล้งจะลุกขึ้นนะครับ เพื่อเรียกร้องความสนใจให้เฮเนเดสมาจัดการโพลัสกี้นะครับ แต่ว่าเฮเนเดสก็ไม่ระวังตัวนะครับโพลัสกี้ก็ยิงเฮเนเดสร่วงไปใน หลุมฝังศพเลยนะครับ แล้วโพลัสกี้ก็เห็นท่าไม่ดีก็ขับรถหนี CJ นะครับ ภารกิจนี้ก็ ง่ายๆนะครับ เราก็ขับรถไล่ล่า โพลัสกี้เลยครับ บอกเลยว่าโพลัสกี้เนี่ยขับรถได้ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่พลาดฝีมือ CJ แน่นอน บอกเลย CJ เก่งกว่าแน่นอนครับ โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้โพลัสกี้ก็คือบอกว่าเราจะต้องยิงให้รถระเบิดเลยนะครับ โพลัสกี้หนีออกมาไม่ได้ละ น่าจะตายนะฮะ พอเราจัดการโพลัสกี้ได้ก็จะถึงว่าวาระสุดท้ายของโพลัสกี้แล้วนะครับ ก็คือจะปิดฉากตำนานตำรวจชั่วไป1คนแล้วนะครับ ก็จะเหลือเจ้าเทมเมนีอีก1คนนะครับ CJ ก็ปิดฉากเลย เรียบร้อย อันนี้ก็ภารกิจก็ จะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ แล้วเราก็ตายด้วยนะครับ เพราะเราก็โดนระเบิดนะฮะ แต่เราต้องจัดการก่อนนะฮะ ครับ มาต่อที่ภารกิจต่อไปแล้วก็มาที่คาสิโนของเคนโรเซนเบิร์กนะครับ แล้วก็จะมาเจอฉาก love scene ฉากหวานแหววของผัวเมียคู่นี้นะครับ
You the one to blame on that?
ครับ ทั้งสองก็กำลังเล่นเกมปาลูกดอกอยู่ครับ มานี่เดี๋ยวพี่จัดให้เกือบโดนไปแล้วนะฮะ เกือบไส้กรอกขาดนะครับ แม็กเซอร์บอกเกือบหายไปแล้วนะครับ ครับสวาโตเล่ก็เจอ CJ ก็ชม CJ ว่านายนี่มันทำงานดีมากเลย ฉันน่ะมีงานให้นายทำอีกนะ ก็คือฉันอยากให้นายไปจัดการพวกมาเฟียที่เมืองลิเบอร์ตี้ซิตี้นายพอจะทำให้ฉันหน่อยได้ไหม CJ ก็โอเคนะครับ แต่ว่า CJ ขอให้คนไปช่วยนะครับ ก็คือจะให้แม็กกับพลูแล้วก็เคนโรเซนเบิร์กนะครับไปช่วยนะครับ ครับเซนโรเซนเบิร์กก็กลัวที่จะถูกทิ้งนะก็เลยรีบเสนอตัวที่จะไปช่วยกับ CJ นะฮะเพื่อที่จะให้งานมันสำเร็จขึ้นนะครับ ครับสมาโตเล่ก็โอเคนะครับที่จะให้คนไปช่วยนะครับ แต่นายต้องทำงานนี้ให้สำเร็จนะ พอออกมาข้างนอก CJ ก็คือโคตรหล่อเลยครับ ก็คือบอกให้แม็กเซอร์พาพลูแล้วก็เคนโรเซนเบิร์กหนีไปจากเมืองรัฐวังชูแวตเลยนะครับ โดยเร็วเลยนะฮะ แม็กก็บอกว่าโอเค ฉันขอให้นายไปสู่สุคตินะ เอ้ยไม่ใช่ ขอให้นายโชคดี ทั้ง3ก็คือรีบขับรถไปเลยนะครับ ภารกิจนี้ก็ง่ายๆนะครับ เราก็ขับรถไปที่สนามบินเลยนะครับ แล้วก็เราจะบินไปที่เมือง Liberty City นั่นเอง พอเรามาถึงสนามบินแล้วก็ขึ้นไปขับเครื่องบินเจ็ตเลยนะครับ เครื่องบินเจ็ตก็จอดรอเราละ โอเคเราก็ขับไปเลย แล้วเราก็จะได้รู้นะครับว่าเมือง Liberty City เนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองแวงจูรัสนี่เลยนะครับ เราก็ขับไปเลยนะครับ ขับ ออกแม่น้ำออกทะเลไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเมือง Liberty City แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโกดังของไอ้พวกแก๊งมาเฟียนะฮะ เราก็จะต้องเข้าไปข้างในเลยนะครับ ภารกิจนี้ก็ง่ายๆนะครับ เราก็ไปถล่มให้เละเลยนะครับ พอเราเข้าไปก็คือเหมือนว่ามันอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะมาจัดการนะครับ มันก็เตรียมพร้อมไปเลยนะฮะ แล้วก็ไล่ยิงให้หมดเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรเยอะเลยนะฮะ นี่ผมใช้ปืนอาก้าเลยนะว่ามันค่อนข้างแรงนะฮะ โอเค จัดการให้หมดเลยนะครับ มันก็คือมาจากทุกวิถีทางเลยฮะ ยังไงเพื่อนๆก็เตรียมปืน เตรียมลูกกระสุน เตรียมเกราะมาให้พร้อมนะครับ
Death Wish?
ครับ แล้วก็จัดการพวกมันให้หมดเลยนะครับ ครับ อันนี้ไอ้พวกแก๊งก็คือแก๊งพวกซามาวิโทนะครับ มันก็ไม่ถูกกับพวกซามาตอเร่นะครับ โอเค พอเราจัดการเสร็จปุ๊บ เราก็บินกลับเลยนะครับ ครับ พอเรามาถึงเราก็เอาเครื่องบินลงจอดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสนามบินที่เราขับขึ้นไปนะฮะ สนามบิน 69 นะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ โอเคครับ ยังไง part นี้คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ